ทุกคนเรื่องนี้คืออึ้งในอึ้งทุกคนพิมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าคือจะได้จริงๆอ่ะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ทุกคนเรื่องนี้คืออึ้งในอึ้ง
เมื่อชีวิตไม่ไปในทางที่มันดี
เราก็ต้อง
ปล่อยปู มูเท่านั้น ปีที่แล้วก็ปล่อยปู
มาค่ะเริ่มต้นปีไม่ดีเท่าไหร่เราก็ต้องมาปล่อยปูเหมือนปีที่แล้วเนี่ยแหละปีที่แล้วปังมากปล่อยปูปุ๊บได้งานปั๊บมาดูกันว่ารอบนี้จะปังเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า
เริ่มด้วยการไปรับน้องปูที่ตลาดก่อนเลย
แล้วแต่ศรัทธาเลยค่ะจะปล่อยกี่ตัวก็ได้
พิมปล่อยปูที่ศูนย์เรียนรู้และปฏิบัติการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาชัยค่ะ
มารอบนี้แอบแปลกใจเพราะว่าหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยค่ะเขามีป้ายมีอะไรจริงจังมาก
ใครที่ไม่เคยดูคลิปของพิมพ์ปีที่แล้วนะคะ การปล่อยปูเนี่ยเหมือนการปล่อยพันธนาการค่ะ เขาเชื่อกันว่าเชือกที่มัดปูเอาไว้เปรียบเสมือนปัญหาค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราตัดออกไปชึบเนี่ยก็เหมือนกันเราตัดปัญหาออกไปอย่างรวดเร็วเลย
ลองขอโฆษณาไหม
นะผู้จัดการเอาอีกแล้ว มาบอกให้ขอพิมพ์ก็ขอค่ะ จัดไป
ขอโฆษณาสองตัวภายในปลายเดือนหน้านะ
ขออะไรไม่เห็นใจกูเลย
ให้ปูช่วยไง
ใครที่มาปล่อยปูขอพรเนี่ยเขาก็จะมีบทสวดให้สวดตามด้วยนะคะทุกคน พอปล่อยน้องๆเสร็จแล้วก็ไปกรวดน้ำที่ต้นไม้ใกล้ๆได้เลยค่ะ แต่ยังไม่พอค่ะ ปล่อยปูไปแล้วอาทิตย์ต่อมาพิมพ์ก็มาที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดต่อค่ะพิมเคยแชร์ทริคขอพรพ่อปู่แม่ย่าไว้แล้วนะคะ ทุกคนลองย้อนไปดูคลิปเก่าได้เลย พิมพ์ขอพรเดียวกันกับตอนปล่อยปูเลย จริงๆตอนนั้นน่ะก็ยังพูดกันอยู่เลยว่าเฮ้ยถ้าแบบรอบนี้ได้จริงๆอ่ะคือพ่อปู่แม่ย่าที่สุดของที่สุดแล้วนะ
มาดูกันนะคะว่า ท่านปู่ท่านย่า ท่านปู่ท่านจะโดนบันดาลให้ไหม
ทุกคนพิมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าคือจะได้จริงๆอ่ะ
ได้ผลนะที่ขอไป
นอกจากจะขอบคุณพ่อปู่แม่ย่าแล้วต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เอ็นดูพิมพ์